วัสดีค่ะ วันนี้เรามีไก่ย่างนะคะ ไก่อบย่างนะคะ ไก่อบย่างบื้อสมหาดาวอร่อยพี่น้องคะนี่ก็ไก่อบย่าง ซื้อมาหนึ่งตัวใหญ่ค่ะ อันนี้99โครนค่ะพี่น้องก็เกือบ300 บาทบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะหิวข้าวหิวข้าวพี่น้องมาเด้อมาเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag har vi kyckling.
หืม
Idag vi mamma köpte grillande kyckling.
Grilla kyckling ja. วันนี้เรามีไก่อบย่างนะคะแล้วก็มีข้าวเจ้าแม่ตายกลับมาบานหุงข้าวค่ะพี่น้องซื้อไก่อบย่างมาหนึ่งตัวนะคะ นี่เราก็มาหุงข้าวแล้วก็มีแตงแล้วก็กินซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง มีพริกกระเทียมนิดหน่อยแล้วก็ซอสเนาะค่ะเนาะเอาตามที่เรามีที่บ้านเราก็ซื้อแค่ไก่อบย่างนะคะ แล้วก็มีน้ำซาฟค่ะ เป็น vad var det för något? Hallonbjörnbär va?
Mm.
Ja.
เป็น hallonbjörnbär
Det är hallonbjörnbär.
น้ำซาฟผสมกับน้ำนะคะ Ska vi se.
Jag
Okej.
Vi börjar.
ser att den ser ut så god.
Vi börjar med mig.
Ni kan börja ta ris så länge. เอาข้าวก่อนก็ได้ ลูก
Jag börjar ta kyckling.
Så mamma också ta. เด็กๆตักข้าวก่อนนะคะ
Jag med.
โอเค
Jag vill ha mycket.
Varsågod. Ja. Och sen kan man ta såser under tiden medan mamma fixar kyckling.
Jag vill ha.
แม่ตาบอกว่าใส่ซอสลงไปก่อนช่วงแม่จะทำไก่นะ แม่จะเปิดถุงไก่ โอ้ยหนึ่งตัวค่ะ
My
Wow!
โว้
favorite!
แม่ตายเอาไปอุ่น
Min favoritchicken.
อุ่นในไมโครเวฟต่อนะคะ
En rumpa!
เพราะเราซื้อมาจากร้าน
En artisk rumpis.
อ๋อแม่นแล้วเด็กๆบอกว่าตูดไก่ได้แบบนี้
Urgi.
Mamma,
Det där är Urgi.
en rumpa!
En artisk rumpkyckling.
En rumpa!
Nej, här är rumpan, här är halsen. อันนี้ตูดไก่
Oj.
Här borta är ตูดไก่ได้ Kan ni säga ตูดไก่
Där.
Okej.
อื ม
Här är rumpan.
โอเค <laughs> พี่น้องค่ะ
En artisk
โอ้ยฝรั่งไม่เคยเห็นตูดไก่บ่บัดนี้โอเค
rumpkyckling.
Börja med mig.
Artisk rumpkyckling.
อืม Har du tagit ris?
Ja.
Lägger jag den här.
Vi börjar med mig.
Ska vi se. ไก่ไก่ไก่อบย่าง
So yummy. Mamma, det ser ut att du ska äta den hela.
อู้ หอมมาก ท่านผู้ชมหอมมาก Luktar gott
Good. Ooh.
หอม
Hom.
หอม มีซอสด้วยนะคะ
Home.
พี่น้องค่ะ มาเด้อ
Det luktar gott.
ว้าว chicken chicken
Chicken man, chicken man.
Let's eat.
Let's eat ว่าสันเด็กๆหิวมาก
Let's eat the chicken.
Så här ser det ut. Jag så här.
อ๋อ กลับมาทานข้าวที่บ้านนะคะ
Jag vill ha den.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
På risen.
Jag med.
Wow.
Ett ögonblick ska vi se. Du ska också få.
Mm.
ผู้บ่าวหนังไก่มาแล้วบัดนี้
Mm.
De är jättevarma.
Ja.
Det tycker inte jag.
Kan blåsa ลูกเป่าเป่า
Hom.
ดีแล้ว หอม หอมร้อน
Jag säger homran.
ร้อนเรียบ varm
Ran, ran.
ร้อนร้อนเอา
Ran, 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 ran.
Glömde sked va? Nina, du har sked där ลูก
Mm. Oj.
Oj, vänta lite. อันนี้ของแม่บอก
Mm.
นี่นาจะชอบเอาซอส Maybe kan du hämta en liten sked till mamma? Och sen lite mer papper.
Ja.
En thai med mig, mamma.
แป๊บหนึ่งด้วยค่ะ
En liten thaisked. Det kommer alldeles strax.
Tack. Och lite, och ta med rullen, papper då.
Ja. Aha, det vet jag hur.
Den där papper då. Ja, och ก็กระดาษนั่นมา Jag kan ta den. Så. อันนี้เป็นก้อไม้นะคะพี่น้อง เอาไว้นี่ เอาไว้เซ็ตมือ แป๊บหนึ่งค่ะ อัดยาวโหลดเนาะมือนี่เนาะ
Nej, till
เซฟอาหารมาทานข้าวที่บ้านนะคะ ซื้อแค่จำเป็น
Suke, suke.
บ่ต้องไป
Jag vill ha.
En arktiska rumkyckling.
På risen.
เปิดเตาทำอาหาร วันนี้วันสบายสบาย Lite gurka därลูก
Mm. En.
Gurka. Gurka ลูก
Yes.
Och här har ni, varsågod. อ่ะ มีซอส
Hom. Hom.
หอมครับ
Hom ครับ
นน chilisås มีซอสไก่ด้วย
Det här är ny.
อ๋อ Någon chilisås?
Nej.
Nej? โอเค นี่นาวินฮอต ketchup ไหมลูก
Ja.
โอ้ย
Kan du
Jättebra.
öppna den till mig och jag vill hälla ut?
Hur får jag blanda?
นี่นาจะเอานี้นะคะ
En pytteliten.
โอเค แม่ต่ายเอานี้
Det där räcker.
มีซอสด้วย ซอสจากไก่นะ คะ
Jag vill ha mycket sås.
อ่ะนี่น่าจะเอาซอสด้วย
En artiskan
Äta เลย varsågod.
Let's eat this, everyone.
Let's eat, everybody.
มาค่ะ ส่วนของแม่ก็จะมีพริกสด เก่งจังเลยลูก กระเทียม chili and garlic แล้วก็มีซอสญี่ปุ่นด้วย Äta เลยลูก กินเลย ทานเลย ไม่ต้องคอยแม่ Jag kan äta ลูก behöver inte vänta mamma, äta เลยลูก
Jag har en dia.
มาค่ะพี่น้องทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆค่ะ
Mamma?
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บอยู่ครับ
Jag vill ha som Elvin, den där.
ควีน
Ja.
แม่คะหนูอยากได้ หนัง
Nej, inte skinn. Jag vill ha sån där.
Det skinn.
Och jag vill ha skinn menar jag.
หนูอยากได้หนังไก่ อ๋อ Jättebra เก่งเลยลูกอ่ะ
Mycket skinn. Mycket, mycket, mycket.
เด็กน้อยดีใจอ่ะอ่ะ skinn อ่ะ Äta också ลูก Äta ris också.
Yay. Don't.
เชฟท้องมาทานข้าวที่บ้านค่ะพี่น้อง
หอม
หอม
Oj.
กินข้าวกับบักพริก
หอม ตา หู
หอมอย่า
หอมอยู่หอมอยู่
หอมอยู่
หอมอยู่
Luktar gott.
หอมอยู่
Smelling gott.
Kan jag få lite mer skinn sen?
Jag med.
แม่ครับผมขอหนังไก่หน่อยครับ
Skåla!
อาหารแบบสดๆเลยนะคะ
Vi ska börja skåla.
นี่ เขาย่างอบใหม่เลยค่ะพี่น้อง อบย่างวันนี้เลย
Tack.
Varsågod.
Till mig.
Varsågod.
Yummy.
Ska vi skåla? Vem var det som ska skåla?
Jag
Alina บอกว่าจะ skåla.
tittar min vatten.
Vill du ha mer dricka?
Nej.
โอเค ลีน่าบอกให้ชนแก้ว โอเค
Skål.
Skål skål
Skål person.
Skål skål ท่านผู้ชม
Skål person.
โอเค skål ท่านผู้ชม
Skål person. โชคดีค่ะ
โชคดีครับลีน่า vill du ha mer dricka?
Nej.
โอเค
Och lite mer ris.
อ๋อผมจะขอข้าวเจ้าอีกข้าวสวยอีก อ่ะ ลูกตักเอาไอ้อย่างลีน่า
En sån här med.
Hur mycket?
Och inspirerad
กระเทียมค่ะ
ketchup. Det här är 1 kilo.
พริกสด ไก่นุ่มมาก
แต่นุ่มมาก
แล้วไม่แห้งนะคะ
ไก่นุ่มมาก
Jättemjuk och saftigt.
Ja.
อืม
Men tomaten är hård och saftig.
Det finns mera där. Där finns det.
อืม Jättemjuk och saftigt kyckling ลูก
So yummy.
อืม
Så mjuk och saftig kyckling.
ไก่อบบาร์บีคิวแบบนุ่ม
Barbie barbecue.
Yeah. อืม
Hur smakar den?
อืม
Parmesan.
ท่านผู้ชมทานข้าวกับผมไหมครับบะสันผู้บ่าวบอกผู้บ่าวหน่อยอืม เรียบร้อยลูกไอ้กด
Ja.
พัก
Varsågod.
มีเรื่องคนเก่งอืมอืม
Jag vill ha så där mycket.
แม่
Mera.
เทน้ำให้ลีน่าก่อน
Mera skink.
พอแล้วพอแล้ว
Det här är inte skink.
มาที่นี่
Vind.
ลีน่าหน่อยอยากแม่เตอร์ลูกลีน่าหน่อยอยากกินหนังไก่คือไอายเลยแบบนี้หนังไก่นุ่มและเด็กๆชอบทานง่ายด้วยแม่เตอร์ลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Vända. Jag vill ha en hel.
อ่ะ
Jag får också.
måste ta skinn också, kött också, kycklingkött där.
Jag vill ha mera så.
Ja, du får med mig nu. ให้อายน้ำแม่ตายบอก อ่ะ
Jag vill ha den där, jag.
อ่ะ du får det med ben.
Får jag mer ketchup?
อ่ะแม่ผมขอ ketchup
Absolut.
เด็กๆหิวข้าวนะคะแม่ตายก็เช่นกัน <laughs> พากันหิวข้าวแม่กับลูกว่าจะกินข้าวข้างนอกไหมอุ้ยกลับมาบ้านหุงข้าวซื้อแค่ไก่มาแล้วก็มาหุงข้าวกินกับลูกดีกว่าทานกับลูกดีกว่าปีกไก่ค่ะพี่น้องข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันได้กินเลยกินแค่อาหารเช้า
Inspirerad.
ว่าโอ้ยเดี๋ยวตามจริงลูกบอกว่าแม่เขาจะฟรีแกเขาจะนั่งกินกาแฟบ่แม่ไต่ว่าลูกไม่หิวข้าวเหรอหิวว่าสั้นเด็กหน่อยเนาะแม่ไต่ก็แบบงั้นแม่ซื้อไก่แล้วทานข้าวดีกว่าจะมานั่งแค่กินกาแฟขนมปังเฉยๆแม่ตายบอกสิครับว่าสั่นอ๋อว่าสั่นเด็ดเดี๋ยว
Här.
ต้องบอกต้องสอนลูกเด็กก็คือเด็ก
Soy sauce.
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อีหลายแต่ตะเบียนนะลูกนะ
Okej. หอม
แต่บอกว่าอยาก กินกระดูกเนาะ
Jag bara äter de här. Från här.
อีน่าไประบายสีมาด้วยค่ะกับไอ
Perfekt.
Jättebra ลูกอุ้ยมือนี่คือแสบค่ะ แสบมาก
Men det här ser ut som en rumpa nu.
ไหน
Men det ser ut som.
Andra sidan นะลูก
Mm.
อีน่าบอกว่าแม่คะตรงนี้เหมือนตูดแต่ตรงนี้ไม่ใช่ตูดด้านหลังคือตูด เริ่มจับแล้วเด้อบัดเนี่ย เวลาหิวบ่ลูกแอตกันเลย รีบกินเลยบัดนี้เอา
Mm. Det finns lite mer skinn här. Ah. Blue.
ซื้อมาหนึ่งตัว ไก่หนึ่งตัว ไก่ตัวใหญ่มาก ไก่ เขา <coughs> ตัวใหญ่ มันเป็นแบบแข็งๆอะค่ะพี่น้อง
Ja.
แอตเลยลูก น้ำแม่เอาค่ะ
Mm, mm.
Äta äta.
Tata.
Och det äta ris igen Alina.
Tack.
Mm.
Varsågod då. เผ็ด
หอม
ไก่หอม
Home.
กระเทียมพี่น้อง
Jo, jo, jo.
Jättebra ลูกกระเทียมพริก จัดไป ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ซอสจังหน่อยก่อน ซอสซูชิญี่ปุ่น แซ่บกินข้าวกับซอสกับแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยร้อนๆ แม่วิ่งเก่งจังเลยลูก
God. Det finns lite mer skinn här.
ไปมามาเอาให้ หน่อยเอาหนังไก่พี่น้องเอ้ย
Ooh.
เมนูหนังไก่ไก่อบย่าง
นางไก่
อ่ะทอรีสเด้อลูกอลินาหนังไก่บ่
นางไก่นางไก่
Nej. Nej.
บ่บ่
Jag vill.
Jag vill äta en gång.
โอเค
Jag orkar inte.
<laughs> Är du trött dåลูกลีน่าเหนื่อยใช่ไหม
Vi ska lördagsmys.
Jag orkar inte en hel.
Vi ska.
อืม อยากใช่ไหมลูกมันจะ
Ja. Kanske.
ไม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งอบอุ่น ตามสบายกับ family ไหมสบายนะคะ
Men
Jag vill viska något.
vi ska äta.
Ja.
Tandperson, vi ska äta mat först.
อืม Tack så mycket หนูรักแม่แล้วหนูชอบมากเลยที่แม่ดูแลดอกไม้สวยๆแล้วหนูรักแม่ที่สุดในโลกแม่ก็ทำอาหารอร่อยอร่อย Tack så mycket ลูก Mamma älskar dig också.
Jag älskar dig så.
อืม
Bästa kocken i hela världen. Jag älskar dig.
อืม แม่เป็นแม่ครัวที่ดีสำหรับผมและผมรักแม่มากที่สุดเลยอืมเดี๋ยวลูก
Oj. Matilda.
Ron.
Oj.
Älskar dig också ลูก
Matilda. Oj.
อืม
Ron.
หอม
หอม
อืมหอมมาก
หอม och gran.
อืม ก็กวนแล้วแม่ลูก Ska vi skåla
Hur det där var min.
อันนี้ของลีน่าเหมือนกันแต่ของไผ่ดอกเนาะบัดนี้ Skål skål
Skål.
Skål skål
Skål
skål ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
กินไปกินมาเว้าไปเว้ามาอิ่มน้ำลูกได้บัดนี้
Mm.
มามาอิ่มละไม่เป็นเอาอีกไหม
Jag kan ha med sen.
<laughs> แต่ว่า เอาเล็กน้อยอยากกินแต่หนังไก่พี่น้องเอาเอาเอาหมดแล้วหนังไก่นั่น เล่มจนหมด
Mm.
อันนี้มีคนติดมานำนี่ โอเคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันไหมเนาะปล่อยให้เด็กๆเขากินต่อนะคะสงสัยชอบมากเลยไก่อบย่างไปเซให้ดูท่านผู้ชมไหม
Goodbye.
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.